สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรีชอช้างน่ารักนะคะพ่อแม่จ๋าแม่จ๋านะคะไม่มาดูสีดอมีโชค อาบน้ำนะคะ ผู้บ่าวอาบน้ำแล้ว มี ถูแบบเมามันมาก เมามันในการถูมาก นะคะ ดูเขาถูนะคะแม่ ว่าฉีดไม่ได้ก็ต้องสาด สาดเอา ดู อ้วนมากเลยนะ อ้วนตุ๊บเลย อาบน้ำด้วยถูด้วยกินด้วยนะจ๊ะ
มา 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 แรงพันเลยมา เฮ้ย เอา
เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะคะคุณพ่อคุณแม่ว่า วันนี้จะขึ้นได้ง่ายไหม โอ้โห พ่อพันธุ์นี้นะคะมีลูกนะคะทั้งหมด5เชือกแล้วนะคะ พ่อสีดอมีโชคนะคะ มีลูกนะคะห้าเชือกแล้วนะคะหนุ่มหล่อของเรานะคะดูถูน่ารักมากเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะจ๊ะติดตามติดตามนะมาติดตาม มารอลุ้นนะคะว่าจะง่ายไหมนะคะจะง่ายไหมนะคะวันนี้ รอดู สาวพลอยจะยอมไหม ป้าขวัญ ลีลา <laughs> มีลีลา
ไล่ดู
<laughs> ก็ลุ้นก็พากันลุ้นด้วยค่ะ รอลุ้นกันนะคะ เสียดายไม่ได้ ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ลุ้นนะคะแม่แม่
ฉีกอย่างนี้ไม่ได้ ไปเลย ปล่อย เนี่ยตรงนี้ เหมือนกัน แต่ฟังมันก็เตะออกแล้ว มันไปเดินขึ้นเอง ตรงนี้มาให้มันก็ได้เขาเล่น
มันก็ดู ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะแม่แม่ค่ะ อุ้ยอุ้ยขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ได้ไหม อืด เฮ้ย ผ่านไม่ผ่าน ผ่านไม่ผ่าน
เอามานี่
โอ้ ผ่านแล้วนะคะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะคะ เฉยนะคะ เดี๋ยวมาดูลูกสาวเราจะกลับบ้านแล้ว นะ ยุ้ยยังไม่ยอมกลับบ้านอยู่นู่นนะคะอยู่เดี๋ยวดู ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ นะคะ ไม่ยอมกลับบ้านแล้วนะคะดูนะคะดู จะเอากลับบ้านได้ไหมโน่นะคะผู้สาวเรา สิหลอกเสียงลงอีกแล้วนะคะ ไปแย่งหญ้าเขากินเฉยนะดูดีว่าจะเอากลับบ้านได้ไหม มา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 เร็วเร็วเร็ว มา ไม่ยอมกลับบ้านจ้า มี่เป็นไร เอาลูกสาวกลับบ้านบ่ได้เด้อบัดนี้เอา มามามาไปเร็วไปบ้านไปบ้าน มาเร็ว ไปกลับบ้านนะคะไม่ยอมกลับบ้านนะร้องร้อง
ไม่ไปบ้าน รักเขามาก
ลูกสาวไม่กลับบ้านนะ เอา
ดูเยิ้มเลยวันนี้น้ำเยอะด้วย
ดูไปบ้าน
เออ
ไปเร็วไปเร็วไปบ้านไปกินหญ้าอยู่บ้าน